เราไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
อยากบอกว่าไปซื้อครับไปซื้อ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
วัตถุดิบมาเดินเกือบกิโล จอดรถข้างหน้าเนี่ย ร้านขาย ทั้งปลา
มาสัมภาษณ์คนเมา
สวัสดีครับพี่ยอดเมายังพี่ยอดเมาเนี่ย
พี่ยอดเดินมาไม่แสงมันส่องมาเลยวะ
ลงยูทูบเลย
ดังทั่วโลก
ก็แม่ง
โลก
ล้านวิวอ่ะล้านวิวอ่ะยูทูบล้านวิวอ่ะ
นี่ยังไม่ถึงนะถ้าถึงก็ต้องเต้นแล้ว
นี่อะไรนะอาจารย์แบงค์
ผมเมาแล้ว
สอนปอตรีใช่ไหม
โอเค พี่ยอดโอเค คุยได้ แต่ปัญหาเมาอ่ะ
ไหนบอกยังไม่เมา
เมื่อกี้ไม่เมา
ดูบุหรี่ผิดนะ
เอาเกียง
เอาเนี่ยไหนเนี่ยเอาขึ้นมา
นี่
เปลือง
เยอะเยอะเยอะดูพิษอีกฝั่งนึงเมาแล้ว
สองตัว
ไอ้เมื่อกี้ดูไปเลยผิดด้านจริง
เมื่อกี้ตีนเขี่ยมาแล้ว
ตีนเขี่ยมาแล้วด้วย
จุดแล้วทิ้งเลยใช่ไหม
อุ้ย เอานะตรงไหนครับพี่น้อง
เอาให้ครบเอาให้ครบ
ไปแล้วนะ
เอาให้ครบ
เอาอัพโหลด YouTube เลยนะ
ดังทั่วโลกนะ Cef-Thai เนี่ย จะลาออกก็ด้วย
ให้ไม่ให้ลาออกแล้วหมดสิทธิ์ลาออกแล้วตอนนี้ สวัสดีครับ มาเที่ยวกัน
อะไรงานตัว
3,800ครับ
3,800ล้อแม็ก
ไม่บอกยี่ห้อไม่บอกยี่ห้อไม่เอา เจอกันรอบหน้า ทุกงาน
เอาบอย เจอกันสะพานควายรอบหน้า วันที่อะไร
ยุ่งทำไมเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้พี่ สบายเอาเลิกไปแล้วไปวันนั้นแหละรอบเดียวแล้วไม่ไปอีกเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ยอดเมาเนี่ย
ฮะ
เมา
ใครพี่เหรอ ผมไม่เมา
อันนี้ใครครับปีหน้าเซฟ Rayong จัดเดือนไหนครับ
เดือนไหนเดี๋ยวขอรวมตัวก่อน
ไม่ได้แล้ว มีนาปีหน้า
มีนา
ปีหน้าโอเคนะ ยอดจัดไปครับจะมีเซฟรามินทาขึ้นอีก
มองกล้องด้วยดิ
เซฟจะมีเซฟ Rayong อีกกลุ่มหนึ่งก็มากันเยอะ
ๆได้
ครับ
สัก20 คัน
อ้าวโอเคแล้ว
ไอ้ยี่อะไรอีแตนแล้วครับ อีแตนแถวนี้ Rayong เพียบเลย
สาว
แบบซอฟต์ร็อกอ่ะ
พี่เหลิมครับ ทำสีอะไรยังไงฮะ
ทำสีตรงไหนครับ
โป่งทำสีราคามิตรภาพ
โอ้มิตรภาพครับโอ้ลด 50% ครับเพิ่มอีก 50%
จากทำ3อย่างมาที่อู่นะ
5อย่าง
กลายไปทำ5อย่าง
ไปยศ
ประยศต่อครับพี่
สิ่งพิมพ์
ไม่มีอะไรรถตู้อย่างเดียว
ผมไม่มีอะไรก็รถตู้รับส่งนักเรียน
นักเรียนนักศึกษาไม่รับ ตอนนี้ตามน้ำกับเพื่อน
พนักงานก็ไม่รับรับแต่พวกผู้สาว
สาว
เอา X
ไม่มีอะไรครับเดิม
ไม่มีอะไร เดิมเดิมมี25ป่ะคัดโอเอส2แผ่น
โอ้ยตาย
ฮะ
แค่โอเอส
เลกเลดบีทปรับบูทไฟฟ้า
มาแล้วพี่ หมดแล้ว
นี่เก่ง FD
ไม่มีแล้วผมกินหอยอย่างเดียวครับ
พี่แบงค์จะเมาหรือจะไม่เมา